มันลุ้นกันครับว่าจะหนาวต่อไหมฮะ จะหนาวยิ่งกว่าเดิมไหมครับ นาทีที่ แปดสิบเก้า แล้วครับ นำด้วย สาม ประตูต่อ สอง นะครับ จากลูกจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โหเกมนี้ตึงมากครับ เซาท์แฮมป์ตันไม่ง่ายนะครับ ดูไม่มีอะไรนะครับ แต่วินัยเกมรับดีมาก นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ เก่งเองซะเอกนะครับ จังหวะครึ่งแรกเนี่ย เล่นกลัวเสียนะครับ โชคดีนะครับ ได้ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าลูกที่เสียเนี่ยไม่น่าเสียนะครับ บอกเลยครับ นะครับ อื้อหือ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ตอนนี้นาทีที่ เก้าสิบ นะครับ ทดอีก แปด นาที เอา ดูสิครับว่าจะได้ขึ้น ยอดเอเวอเรสต์ไหม หนาวสุดๆไปเลยนะ เอา โอ้โห มันไม่ได้ง่ายนะครับเห็นมาแล้วนะครับ จากแมนซิตี้หลุดนะครับ และหลุดยาวนะครับ เจอทีมไหนก็ช่างช่วงนี้นะครับ ในพรีเมียร์ลีกไม่ง่ายนะครับ และยิ่งมาเยือนด้วยเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ครองบอลดีต่อบอลแม่นนะครับ วินัยเกมรับยอดนะครับ แต่ยังมีความผิดพลาดส่วนตัวเยอะเหลือเกินนะครับ วันนี้ก็ดีเราฉกฉวยโอกาสได้นะครับ และเราก็ผิดพลาดกันเหมือนกันนะครับ เอาเอาวิ่งหน่อยครับโซโบวิ่งหน่อยโอเค นะครับตอนนี้นะครับเหลืออีกทดไปแล้วนะครับหนึ่งนาทีนะครับนาทีที่เก้าสิบเอ็ดเหลืออีกเจ็ดนาที ตอนนี้นะครับ <laughs> ถ่วงเวลาได้ก็ถ่วงนะครับโซโบนะครับวันนี้ก็เขาเรียกว่าสวมหัวใจสิงกันทุกคนเลยนะวันนี้แอนดรูโรเบอร์สันฟานไดพลาดนะครับ เสียลูกแรกนะครับ แต่ก็ยังแสดงสปิริตนะครับแล้วก็แสดงความเป็นผู้นำนะเป็น senior ทั้งโรเบอร์สันและก็ฟานไดนะครับพาน้องๆกลับมาสู้ต่อนะครับ ครึ่งหลังนะครับเกมไม่ดีนะครับเปลี่ยนหลุยดีอาร์ลงมาใช้ได้เลยครับแม็กอลิสเตอร์ลงมาคุมกลางนะครับแทนเคอร์ติสโจนแล้วก็ กักโป เกมลุก ดู หวือหวานะครับเพียงแต่ว่าตอนกักโปเนี่ยเล่นปีกเนี่ยช่วงแรกเนี่ย เขาไม่ค่อย คือคือน่าจะเล่นชัวร์เนี่ยตามสไตล์อาร์เนอร์สล็อตนะครับคือถ้ามีโอกาสหลุดก็หลุดไปแล้วก็เปิดแต่ถ้าไม่มีโอกาสก็หักกลับมาแล้วก็จะไม่เปิดในจังหวะแรกนะครับพยายามที่จะ พยายามที่จะเอาอินโดมายังไงวะเนี่ย เอาไมค์อลิสเตอร์ต่อ ไม่เตะครับโอ้โห หลุดไปมุมธงสองลูกหลุดมาในกรอบเขตโทษสองครั้งไม่ยอมโยนเข้ามาครับเล่นกับเวลาเล่นกับเวลาเล่นกับเวลาโอเค เอายังได้บอลอีกโอ้โห ตอนนี้นะครับเปลี่ยนเอนโดมาโอ้ยโซโบครับอย่าเพิ่งรีบยิงครับถ้าโดนสวนแล้วซวย ซวยชีพเลยนะครับ นาทีที่เก้าสิบสองครึ่งแล้วครับ เตะก่อนซาร่ามึงอย่าเตะนะมึงใบเหลืองนะเพราะมึงฉลองประตูใบเหลืองไปแล้วนะครับซาร่า ลูกนี้ซาร่าเบิ้ลบอลพลาดนะครับไม่เป็นไรช่วยกันวิ่งครับช่วยกันวิ่งเอา วันนี้ครับดูจะหนาวสุดไหมไม่หนาวสุดก็หนาวธรรมดาแล้ววะ อย่างน้อยไม่แพ้นะครับได้หนึ่งแต้มจะนำแมนซิตี้หกแต่ถ้าชนะนำแมนซิตี้แปด เอาลุ้นกันนะครับโอ้โห ดูลิเวอร์พูลไม่เคยง่ายเลยครับ ในปีนี้ แมตช์นี้ก็เหมือนกันนะครับ นำอยู่ดีๆครึ่งแรกนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากความผิดพลาดของผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันเองนะครับที่ไป build in หน้าประตูนะ build up build up ไม่ใช่ build in นะครับแต่ว่า นะครับพลาดนะครับเจอโจรฉกเข้าไปแล้วก็โซโบนะครับได้จังหวะปั่นเข้าไป แล้วก็มาเสียค่าโง่นะครับก่อนหมดครึ่งแรกสี่สิบกว่าแล้วฟานไดพยายามลากบอลนะครับหลบกองหน้าของเขาเพื่อจะไปสร้างโอกาสในเกมแดนกลาง นะครับ แต่ว่านะครับไม่พ้นนะครับโดนสกัดออกมาปุ๊บนะเข้าทางเซาท์แฮมป์ตันเซาท์แฮมป์ตันไอ้ dribbling นะครับไอ้หนูนี่สุดยอด นะฮะไอ้หนู dribbling นะครับ แข็งแรงไปกับบอลได้ดีนะครับโรเบอร์สันนะครับวิ่งกรูกันนะครับตอนนั้นเกมรับของลิเวอร์พูลแตกซ่านนะครับตามเป็นคนคนคนเดียวไปสามคนเงี้ยกลับตัวไม่ทันนะครับไอ้ dribbling นะครับ เอาไม่ใช่เถียนนะลูกอันนั้นลูกลูกสองนะครับลูกที่โดนนำตอนนี้มาดูลุ้นกันครับนาทีที่เก้าสิบสี่แล้วครับเซาเซาท์แฮมป์ตันได้ลูกฟรีคลิกนะครับ set piece นะครับลูกนี้เอาให้อยู่นะครับเอาไม่อยู่ก็เสมอเอาแต้มใบเดียวแต้มเดียวกลับบ้าน อยู่ไหมอยู่ นะครับได้มงครับแต่ว่าข้ามคานไปนะครับ มาต่อครับที่เจ้าหนู dribbling โอ้โห ไอ้นี่มันแข็งแรงนะครับแล้วไปกับบอลได้ดีมากนะครับสามเอาไม่อยู่สอง สาม สี่เอาไม่อยู่นะครับอันนี้เป็นตัวอันตรายเลยมาพูดถึงจังหวะที่เสียประตูแรกก่อนนะครับ ลูกนั้นฟานไดหลุดมานะครับไม่ได้ทุบมาถึงไอ้ dribbling dribbling ไปกรอบเขตโทษโรเบอร์สันเข้ามานะครับลูกนี้จวนตัวแล้วครับมันก็ห่างตัวเท้าของบอลเนี่ยห่างตัวห่างเท้าของ dribbling เช่นกันแต่ว่า dribbling ในเสี้ยววินาทีเนี่ยเตะบอลนะครับเฉียงออกไปทางด้านขวาจริงๆลูกนี้โรเบอร์สันถ้าเข้าแบบกักๆนะครับไม่ต้องเข้าเต็มที่นะครับ ก็อาจจะไม่โดนขานะครับหรือไม่ก็ต้องปล่อยไปเพื่อไปเล่นจังหวะตามต่อไปแต่ลูกนี้นะครับเข้าเสียบนะครับก็มีการปะทะแล้วก็ เท้าเนี่ยเหยียบเข้าไปในกรอบเขตโทษนิดเดียวนะครับแตะเส้นขาว โอ้โห โดนลูกโทษดิครับอาร์มสตรองลุกมายิงนี่ลุ้นเคเลเฮอร์นะครับว่าจะเซฟได้เซฟได้จริงครับเพราะยิงไม่ดีนะครับค่อนข้างกลางประตูนะครับติดบริเวณช่วงต้นขานะครับแต่บอลมันไม่ไปไหนนะครับมันเด้งกลับมาเข้าทางอาร์มสตรองอันนี้บรรจงเลยครับแปร เคเลเฮอร์ก็เสือบเกือบเซฟได้อีกนะครับ แต่ลอดขาที่เคเลอร์เคเลเฮอร์พยายามยืดนะครับลอดขานิดเดียวบางนะครับลูกนี้ถ้าหนาหน่อยไม่เข้านะครับก็ นั่นคือลูกที่โดนตีเสมอพอครึ่งหลังนะ อ่า เสียให้เขา สองหนึ่ง ซะอย่างนั้นนะครับ ลูกนี้ก็คือ โดนตัดบอลนะครับและทีนี้กองหลังขึ้นไปสูงนะครับวิ่งตามกันมาเป็นพรวนอย่างที่ผมพูดไปแล้วอะสามนะครับไปจับตัวตัวเดียวนะครับพอตัวเดียวเขาปกได้เขาแตะคืนกลับมากลางประตูนะครับไม่ทันแล้วนะครับก็วิ่งผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันวิ่งเข้าไปยิงได้ วันนี้นะครับค่อนข้างรวนทีเดียวนะครับกองหลังเวลาเจอสวนกลับนะครับ ดูดู ดูเหนื่อยๆนะครับดูจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ดูไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะครับสภาวะ ไอ้ความ fresh เนี่ยนะครับอาจจะเหนื่อยจากเกมทีมชาติแหละแต่ว่า วันนี้นะครับไม่ทันเลยครับถ้าผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันเขาพลิกบอลได้ตรงกลาง เคอร์ซิสโจนกาเฟนแบก เอาไม่ โรเบอร์สันนี่ก็ตกไปเยอะเลยนะครับความเร็วแล้วก็ความแข็งแรงนะครับ โดนเผาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ แต่ก็ใจมันยังดีอ่ะใจมันยังสู้อ่ะดีนะครับกลับมาได้นะครับ โดย <laughs> ไม่ต้องพึ่งพาใครครับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ เอาจนได้นะครับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงนะครับการยิงประตูต่างตอนนี้ลุ้นก่อนลุ้นก่อน นาทีที่เก้าสิบเจ็ดแล้วครับ สามประตูต่อสองลิเวอร์พูลด้วยครองบอลฟาวล์ดีครับลูกนี้ใบเหลืองครับ เตะเข้าไปที่โมซาร่านะครับลูกนี้รับบอลทางขวาของกรอบเขตโทษ โมซาร่าลุกมาบ่นเลยครับเพราะว่าไม่เล่นบอลแล้วครับลูกนี้สตีเฟนหวดเข้าไปสองขานะครับลอยเลยครับ บอลเบิร์นไม่เตะแล้วฮะอันนี้นี่มีปัญหากับนูนเยสตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับ มีการไปล้อเลียนด้วยตอนนูนเยสที่โดนสะบัดถูกหน้าแล้วก็ล้มไปพอตื่นลุกขึ้นมาได้เนี่ยเดินอยู่ข้างหลังไปทำหน้าโอ้ยอย่างนี้นะครับ กวนนะครับ ลิเวอร์พูลสาขาสองครับเซาท์แฮมป์ตันดูสิครบแล้วครับต่อเวลา โอเคครับ ขึ้นไปสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ได้แล้วนะครับลิเวอร์พูลนำแมนซิตี้แปดแต้มเกือบตาย เฮ้ย ขอยืมท่าโคพาเมอร์มาหน่อยนะครับ อืม แมตช์นี้ มัน มันเขาเรียกว่า พลังกายมันไม่มีครับแต่พลังใจมันเต็มเปี่ยมแล้วก็ความไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับของผู้เล่นนะครับนำมาซึ่งชัยชนะ ลูก เห็นชัดๆนะครับว่าเกิดข้อผิดพลาดจากซีเนียร์เลยฟานไดโรเบอร์สันนะครับลูกแรกที่เสียนะครับ แกก็นิ่ง เพื่อนก็ไม่โวยวายนะครับ แล้วก็พยายามเล่นต่อไป ครึ่งแรกมีหลายจังหวะนะครับ กักโปหรือซาร่าเองเนี่ยใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองนะครับ กักโปเป็นปีกที่มีจังหวะแล้วก็เล่นชัวร์นะครับ บอลอยู่ที่แกเนี่ยจะไม่เสีย แต่แกไม่ไปสุดเส้นเหมือนดีอาร์ตนะครับ ความเร็ว speed ต้นเนี่ยจะไม่เท่าดีอาร์ตนะครับ ก็เลยเป็นจังหวะกักๆนะครับ แล้วก็เห็นหลายครั้งเลยครึ่งแรกนะครับ บอลที่ผู้เล่นเกมรุกเนี่ยพยายามจะ พุ่งเข้าไปหากรอบเขตโทษนะครับ เพราะว่ายืนกันแน่นมากเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย แต่ฟานไดเอบอลอยู่ที่ฟานไดกองหลังนะครับ หรือว่าตัวกราเฟนแบกเนี่ยจะไม่เปิดเสี่ยงเลยครับ เพราะฉะนั้นจะเล่นบอลชัวร์ หนึ่งผมเข้าใจนะครับว่าเป็นการตัดเกมไม่ให้เซาท์แฮมป์ตันได้ครองบอลก็ได้ผลนะครับ เพียงแต่ว่ารูปเกมมันจะอืดช้านะครับ แล้วก็ ไม่สามารถไปทำประตูก็คือลุ้นความผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้นของ คู่ต่อสู้แหละ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็เอา โอเคครับ หนาวกันต่อไปครับพี่น้อง หนาวกัน ลุ้นครับ ลุ้นมากนะครับ แมตช์นี้ มันมันน่าเสียดายนะครับ ถ้าหลุดแพ้หรือได้แค่หนึ่งแต้มเนี่ย เพราะว่าแมนซิตี้เขาก็พลาดให้แล้วนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยไม่พลาดก็จริงแต่ gap มันเยอะ แมตช์นี้ชนะได้ห่างอาร์เซนอลเท่าเดิม เก้า แต้ม พูดตามมาอย่างเชลซีก็ เก้า แต้ม นะครับ ห่างแมนซิตี้ แปด แต้มนี่ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ สาม เกมอย่างน้อย สาม เกมที่เราพลาด ถึงจะกลับไปเป็นแมนซิตี้ที่สามารถที่จะกลับมาเป็น มีคะแนนมากกว่าเรา ซึ่งแมนซิตี้ต้องไม่พลาดเลย อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมว่ายากมากนะครับสำหรับทีมที่ตาม แล้วลิเวอร์พูลนะครับเล่นอย่างนี้นะครับ เล่นไม่ดีครับ แต่มีชัยนะครับ อาศัยสปิริต แล้วก็ ฉกฉวย ความผิดพลาดของคู่ต่อสู้จนชนะได้นะ เอาเราเชียร์กันต่อไปถ้าไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ หลังเกมกับรูปเกมต่างๆ อันนี้เป็นความรู้สึกนะครับ ช่วง ก่อนที่จะหมดเวลานะครับมาลุ้นร่วมกัน ไปก่อนครับ วันนี้หลับฝันดีกันทุกคนและแน่นอนเลยนะครับ เด็กหงส์ทุกท่าน